สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครู Sukunya Thongtip มาทำเมนู ส้มผัก และก็ใส่ขาจ๊อก เนื้อวัวนะคะ และหนังวัว ส่วนผสมก็จะมี 1 กะหล่ำ 1 หัว ผักหอม 1 กรัม เกลือ ผงนัว และก็ขาจ๊อกวัว และหนังวัว วิธีทำก็คือเอาหนังวัวและขาจ๊อกวัวไปต้มด้วยสมุนไพร โดยมีสมุนไพรดังต่อไปนี้ นั่นก็คือ 1. ใบมะกรูด 2 ข่า และตะไคร้ รวมทั้งโรยเกลือนิดนึง ต้มประมาณ 2 ชั่วโมงให้ขาจ๊อกและหนังวัวอ่อน แล้วเราก็นำมาซอยนะคะ ซอย เวลาซอยเสร็จเราก็จะเอามาคั้นด้วยเกลือ เกลือเป็นตัวที่จะทำให้ไขของหนังวัวและ ขาจ๊อกวัว ออกไป เราก็จะคั้นจนกว่าไขออกนะคะ เพื่อความอร่อยของคนชิม จากนั้นเราก็เตรียมในเรื่องของ ผัก ผักเนี้ยก็คือกะหล่ำและก็ต้นหอม ซอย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 เสร็จปุ๊บ หั่นดีกว่าไม่ใช่ซอยนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่พอสมควร แล้วเราก็วางไว้ที่ภาชนะ แล้วเราก็เอาเกลือวางโรยไว้ เพื่อให้เกลือไปทำปฏิกิริยากับผัก ให้มันยุบตัวลง แล้วก็จะเกิดความนุ่มของผักที่เราเคี้ยวเข้าไปในการรับประทาน ต่อจากนั้นดิฉันก็ได้ทำการคั้นผักที่ยุบตัวลง แล้วก็ทำให้อ่อน น้ำเขียวๆของมันก็จะหลุดออกมา เราก็ต้องไปล้างออกเพื่อไม่ให้เกิด กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์นะคะ ล้างเกลือล้างน้ำออกให้สะอาดประมาณ 3-4 น้ำ จากนั้นพอเราคั้น หนังวัวแล้วก็ขาจ๊อกวัวเสร็จเรียบร้อย เอาไขออกเรียบร้อยเราก็ไปล้างออกให้สะอาด และใส่น้ำซาวข้าว น้ำซาวข้าวรวมทั้งในเรื่องของ ผงนัวนิดนึงแล้วก็น้ำตาลนิดนึงนะคะ อันนี้จะไม่ใส่ข้าวนะคะ วันนี้ใครสนใจก็มาชิมได้ที่ลำปาววิทยาคมค่ะ คุณครูเอ๋ค่ะ